ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก2ถ้วยนะ ถือว่าดี เดอะฟูลนะคะ ไฮพิเทส 1เหรียญ เดือนกรกฎาเงินมานะคะ ดวงเด่นนะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามีเรื่องที่ตัดสินใจ ระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะ ในเดือนกรกฎานะคะ ชาววันพุธเนี่ย เราบอกเลยเริ่มจากอะไรดีล่ะ เรามีความรู้สึกว่าเป็นเดือนที่การเงินคุณโดดเด่น แต่มันก็จะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังให้ดี ระวังอุบัติเหตุนะคะ หรือระวังนะคะ เกี่ยวกับคุณแม่หน่อยนะคะ แล้วก็ ช่วงที่จะไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนนะคะ อยากให้ระมัดระวังนะคะ เรามาเริ่มที่การงานนะคะ การงานอ่ะ เรารู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นช่วงที่คุณดูไม่ได้หนักอะไร ดูคุณมีเวลาที่จะไปท่องเที่ยว ดูมีเวลาไปทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ ดูชิลๆ งานเนี่ยที่เป็นอะไรที่มันเป็นความลับ เก็บความลับของคนอื่นนะคะ ใช้เซนส์ ใช้เกี่ยวกับ เรื่องที่แบบ คำพูดเจรจาอย่างเงี้ยค่ะ เด่นได้เงินก้อนด้วย บางคนอาจจะเป็นหมอดูนะคะ การเงินดี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปพักร้อนหรือเดินทางเกี่ยวข้องกับงานหรือจะมีการเปลี่ยนแปลง การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ ระวังเกิดปัญหานะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้หญิงนะคะ ปัญหากับคนที่อาจจะ นำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะ แต่คุณก็จะผ่านสถานการณ์ต่างๆได้นะคะ เราเห็นว่าคุณเนี่ยมีไอเดียใหม่ๆนะคะ ทำอะไรเผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ งานอาจจะมีการล่าช้าหรือเงินที่จะได้เกี่ยวกับงานอาจจะมีล่าช้าไปบ้างนะคะ หรือตอนนี้คุณกำลังรอคอยเงินอะไรบางอย่างหรืองานอะไรบางอย่างเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามานะคะเรามาดูกันเรื่องของการเงิน เราบอกแล้วนะว่าการเงินคุณดี คุณมีโอกาสจะได้รับเงินก้อน เงินก้อนนี้อาจจะมาจากงานพิเศษ งานเสริม งานที่ เป็นความลับ หรือคุณอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโชคจากความฝันนะคะ หรือไปมูอะไรสักอย่างหนึ่ง มีเกณฑ์การเสียเงินจากการไปเที่ยว จากการพักร้อนนะคะ หรือจะมีเรื่องให้อาจจะต้องให้เสียเงินเนาะ แต่เรารู้สึกว่าการเงินของคุณก็ยังดีอยู่ ดูไม่ได้ทุกข์นะคะ เหมือนเดือนที่ผ่านมา แต่การเงินคุณอาจจะล่าช้าไปบ้างนะคะ จากที่เราเห็น แต่มันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ ขอพรคุณแม่นะ แล้วคุณอาจจะได้อะไรที่มันได้มาแบบฟุกๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วย คุณแม่จะนำพาเงินก้อนโตมาให้คุณนะคะ หรือคุณจะเสี่ยงโชคนะคะ ลองเสี่ยงเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับคุณแม่ดู ต่อไปนะคะ เรื่องของความรัก เอาคนโสดก่อน มีเกณฑ์จะพบรัก คุณจะเดินทางไปพบรักไม่ว่าจะไปเที่ยวนะคะ หรือไปทำอะไรก็ตาม แต่ความรักที่คุณพบเจอเนี่ยจะเป็นความรักที่อาจจะยังไม่ชัดเจน แต่จะนำพาซึ่งการเงินหรือนำพาซึ่งความสุขมาให้ แต่เหมือนคุณจะไปรับรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกเสียใจหรือผิดหวังเหมือนกัน เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่นะคะ หรือยังเคลียร์ไม่จบก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบคนใหม่ๆเข้ามา หรือพบแล้วก็จะห่างกัน เพราะว่าช่วงเวลาที่อยู่ใกล้กันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจน ความรักมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้สุขสมหวังขนาดนั้น แต่มีคนเข้ามาให้คุณเรียนรู้แน่นอน คนที่มีคู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนด้วยกัน ระวังรักซ้อนนะคะ สักหน่อย คุณมีเกณฑ์จะได้ไปฮันนีมูนอีกรอบหนึ่ง หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเดทนะคะ อีกรอบ นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินในเรื่องของความรักนะ หรืออาจจะได้ของขวัญที่มีมูลค่านะคะ ใครอยากมีบุตรนะคะ หรืออยากตั้งครรภ์มีโอกาสนะคะ จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราว่าดวงของคนมีคู่ค่อนข้างที่จะดี หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งหรืออุบัติเหตุสักนิดหนึ่ง โดยรวมเนี่ยพื้นฐานของคุณที่เกิดวันพุธในดวงพื้นฐานเนี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ยเราถือว่าโอเค ถือว่าดวงดีในระดับหนึ่ง แต่มันก็ยังมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือแบบว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่เราคิดว่าคุณผ่านไปได้นะคะ พยายามวางแผนในเรื่องการเงิน หรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางดีๆนะคะ เพราะมันอาจจะมีอะไรที่แบบทำให้ล่าช้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักทางคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย